โอ้จัดเต็มเลยนะครับ
แล้วก็มีห้าเจ็ดอีกสามสิบใบ
ห้าเจ็ดอีกสามสิบใบนะครับ
ห้าเจ็ดนี่มันเป็นรถคันนั้นน่ะจอดอยู่นะมันถอยหลังมาชนต้นไม้ดังตุ้ม
โอ
นั่น้นั่นนั่นมันถอยหลัง
ครับ สวัสดีครับวันนี้โอปอ พารวย ก็มาที่วัดกุดแห่นะครับ มาชมบรรยากาศที่วัดกุดแห่นะครับผม ก็ได้ขออนุญาตพระอาจารย์นะครับในการถ่ายทำ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโอปอ พารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปดีๆตัวเลขดีๆจากทางช่องนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศที่วัดกุดแห่นะครับผม ว่าตอนนี้พระอาจารย์สร้างไปถึงไหนแล้ว แล้วจะมีตัวเลขดีๆมาฝาก เอฟ ซี ไหม เดี๋ยวมารับชมด้วยกันเลยนะครับ
เป็นกำแพงก่อก่อก่ออยู่ มองไปเห็นน้ำ แป๊บเดียวมีงูตัวยาวเลยไหลมาจากน้ำบืดขึ้นมาบนบกชึบหยุดอยู่เลย
โอ้
มันจะเป็นเลขอะไรวะ
งูเหรอคะ
งงเออเมื่อคืนเนี่ย
ตะ ตะปื๊ดแปลเป็นตัวไหนคะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จะแปลเป็นตัวไหนก็นอนอยู่
เอ้ยงวดงวดนี้เหรอคะ
ไม่รู้ที่ผมฝันเมื่อคืนก็จะเป็นไงล่ะมันจะงวดไหนล่ะ
อ๋อฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนก็งวดนี้แล้ว
มัน
งูก็ไม่เป็น
ไม่รู้งวดไหนล่ะเมื่อคืนเนี่ยฝันเห็นว่าผู้หญิงเดินมาก่ออิฐเป็นกำแพงอยู่ก่อก่อก่อกำลังก่ออยู่แป๊บเดียวมองไปที่น้ำงูพุ่งมาอืดหยุดตึ๊ก มาอยู่ใกล้ๆเราเลยงู
ฝันเห็นงู
จะเป็นอาจจะเป็นงูไฟฟ้าทะเลก็ได้เอ๊ะไฟฟ้ามันเป็นยังไงวะ งงมากเลยเมื่อคืนนี้เอ๊ะก็ยังนึกในใจจะไปเชื่ออะไรดีวะ
ถ้าถ้าเป็นตะปื๊ดจะแปลตัวไหนคะ
ไม่รู้ผมไม่รู้จะแปลตัวไหนเพราะผมนี่โง่มากตั้งแต่เกิดมาเป็นคนนี่โง่จริงๆเจ็ดเจ็ดมาจากไหนอ่ะ
แปลไม่ออก <laughs> งูน่าจะเป็นเจ็ดเป็นแปดนะคะ เพราะงูส่วนมากจะเป็นเจ็ดค่ะ
อ๋อเรื่องงูเป็นเจ็ดเหรอ
ค่ะบางคนก็ตีเป็นแปดโอ้ก็
อ้าวงูไม่ใช่เป็นหนึ่งเหรอ
<laughs> แล้วแต่คนจะแปล
โอ้ละโอ้งูนี่เป็นเจ็ดเหรอ
บางคนก็ตีเป็นแปด
มันมีอะไรที่เป็นเจ็ดฟันมันหรือเขี้ยวมันหรือขามัน
ไอ งูนี่ ส่วนมากก็จะตีกันเป็นเจ็ดเนาะเป็นสายพญานาคก็จะตีเป็นเจ็ด
โอ้พญานาคเป็นเจ็ดบอก
ค่ะก็จะตีเป็นเจ็ด
แต่นี่ไม่ใช่พญานาคนะตัวดำๆเดินวิ่งมาหยุด
ตัวใหญ่ไหมครับ
ใหญ่มากเลยโอ้โหหัว้
โอ
ใหญ่มากวิ่ง
มันมาโดดมาใส่
มันวิ่งมาขึ้นมาจากน้ำวืดเป็นในน้ำเห็นเป็นในน้ำอยู่แป๊บเดียววิ่งขึ้นมาบนบกหยุดจึ๊กตรงใกล้ๆเนี่ยเออ เอ๊ะนี่งูตัวนี้ทำไมมาอยู่ใกล้เราจัง
ผู้หญิงแหละครับ
ผู้หญิงกำลังก่ออิฐอยู่กำลังก่อกำแพง
โอ้ผู้หญิงก็สี่ใช่ไหม
ผู้หญิงก็จะเป็นสี่
ไม่ใช่เจ็ดสี่สี่เจ็ดแหละครับตะปื๊ด
โอ้ยเตียวเด้อค่ะเอฟซี บัดนี้แต่ปืดนี่เป็นผู้ชายก็จะเป็นห้าเป็นหกได้เนาะ
เออ เอ๊ะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะอาจจะเป็นกินก็ได้เก้าก็กิน
<laughs> อ่า เก้าหก
เอ๊ะผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรมันนึกไม่ออกว่าจะต้องซื้ออะไร
ค่ะอันนี้ก็ได้ต้องตีเอาเนาะค่ะ เอฟ ซี มัน
สี่เจ็ดมั้งตะปื๊ด
คนก็สิตีบ่คือกันเนา สี่เจ็ดหกบ่
โอปอ พารวยก็มั่วไปนะครับนะ
แต่พระอาจารย์บอกเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้าพระอาจารย์ตีให้แล้วครับ
เออพระอาจารย์บอกเมื่อวาน
โอ้ค่ะ
นั่นแหละ
สี่เก้า
เจ็ดสี่เก้าโอ้ตะปื๊ดซื้อแล้วครับ
เลขนี้ก็สวยค่ะ
นี่ผมไม่ได้ซื้อ
สี่เก้า ค่ะมีความฝันของตาปืดนะคะ
ความฝันของตะปื๊ดนะครับ
ที่ท่านใดแปลได้กับแปลเนาะค่ะ อันนี้ลอตเตอรี่ที่ตาปืดซื้อบ่จ้า อา ตัวไหนคะ
นี่ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด
สองแปด
เก้า
โอ
สิบ
้ ตาปืดมาสองแปด
สิบเอ็ด สิบสอง
ไม่ได้สองแปดเลยค่ะ
สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
โอ้สองแปดล้วนล้วนได้ตัวเจนี่
ยี่สิบ สี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบป้าโถ ตาปืดชอบสองแปด
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบหนึ่งสามสิบสอง อ่าสามสิบสอง
สองแปดนี่นะครับ
ใช่มีสามสิบ
โอ้โ
อ่าตั้ง
สองใบ
ห
สามสิบสองใบตะปืดจัดหนักนะคะสองแปด
ตะปื๊ดจัด
แต่ไม่ออกตัวนี้อ่ะโอ้ยตะปืดรวยเลยค่ะสองแปดนะคะ
ไม่พูดมากเลยครับ ให้โชว์เลยนะครับ
สองแปดตัวเดียวไม่กลับเลย
สองแปดตัวเดียว
ค่ะนี่เลข
ขอให้เจ้าทั้งหลายที่มาจากต่างอำเภอมาเอาธูปเทียนไปไหว้ปู่
ของตะปืด
เชิญครับ เชิญครับ
อยากทำบุญก็ทำได้ถ้าไม่อยากทำบุญก็ไม่เป็นไร
อันนี้ก็มีสายบุญ
ขอให้เจ้าโชคดีเด้อเจ้าทั้งหลาย
สาธุ
นี่ธูปกับเทียนอยู่นี่จ้ะ
แต่ฟืดก็ฝันเห็นงูใหญ่นะครับ
ความฝันของตะปืดแปลเอาเนาะค่ะบัดนี้แปลว่าคือกันเนาะ
ถ้าไม่จุดบอกปู่ก็ไม่รู้ว่าเจ้ามา
แปลเอาหลังความฝันของตะปืดตะปืดตีลอตเตอรี่
เจ้ามาจากไหนทำไมสวยจัง
เบิ้งดี
สองแปดล้วนๆค่ะ
เออนั่นแหละ
ๆจำได้ไป
เฮ้ยยังมันคับคล้ายคับคาแต่จำไม่ได้แล้วแก
ดีอย่างเดียวเลย
ร้าน
นี่
ไม่กลับค่ะ
โทรศัพท์ตะปื๊ดร้านโทรศัพท์ที่
ได้ได้ขอให้โชค
โอ้ใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยว
มนรัก
ขอให้โชคดีมีชัยนะคะ
นี้เองแล้วโทรศัพท์นี่เองเออว่าเฮ้ยทำไมมันหน้ามันคุ้นๆวะ
เอามาหลายๆเยอะเบิ้งกันนี่ให้ออฟเรื่องออฟดิ
เออทำไมหน้ามันีคุ้นๆวะ
อันนี้ก็ม
เอาให้ออฟด้วยเอาใส่ด้วย ใช่นี่มาจ้า
อาจารย์ใช้ได้
สายบุญนะครับ
ทำไมหน้ามันคุ้นๆวะ
ออฟเบิ้งดีๆเบิ้งดีๆ
มาร่วมทำบุญมาไหว้ปู่
เออเดี๋ยวเออได้อยู่เออตอนนี้จำได้ละ
ข้างนอกข้างนอกสถานที่จะจือกัน
กุดแห่ที่ ชี
เออ
ไม่ได้
ปะขาว
นะ
ว่า
ที่วัดกุดแห่นะครับผมก็มากันไม่ขาดสายนะฮะ
เออ ถ้าในร้านจำได้แม่นเลยเนาะ
จ้าถ้าในร้านเนี่ยจำได้แม่น
เออ
อันนี้เราก็มาดูแนวทางของตะปื๊ดนะครับ
เอาเลยจ้าท่านที่มาทีหลังก็ไหว้ปู่เด้อถ้าถ้าจุดธูปปุ๊บปู่ก็รู้เลยว่าเจ้ามาแล้ว
สองแปดนี่สามสิบใบเลยครับตะปื๊ด
สองไม่ใช่สาม
เอ้ย
สามสิบสอง
สาม สามสิบสอง
สามสิบสอง
สองไม่ใช่สาม
สองไม่ใช่สาม
สองแปดไม่ใช่สามแปด
สองแปดสองแปด สามสิบสองใบ
ครับ
โอ้จัดเต็มเลยนะครับ
แล้วก็มีห้าเจ็ดอีกสามสิบใบ
ห้าเจ็ดอีกสามสิบใบนะครับ
ห้าเจ็ดนี่มันเป็นรถคันนั้นนะจอดอยู่นะมันถอยหลังมาชนต้นไม้ดังตุ้ม
โอ
นั่น้นั่นนั่นมันถอยหลังมา
ครับครับ ก็เลยจัดเลยใช่ไหมครับเก้าศูนย์ห้าเจ็ดนั่นแหละครับ
เจ๊ร้านมือถือกำลังขายดีร้านใกล้ๆกสิกรขายไม่ดี
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผม
นั่นไปทก
ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆนะครับผม
มีเขาไปวัดนี้น้ำหมด